สวัสดีครับผมกองทัพครับผม วันนี้ผมจะพามาชมในส่วนของตัวรถ mu-x Active ครับผมคันนี้นะฮะมาพร้อมกับแต่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ mu-x Active นะฮะเครื่อง Euro 5 ปี 2025 ใหม่ล่าสุดครับผมแน่นอนแหละเพราะว่าออกไปหลายๆคันเนี่ยลูกค้าออกไปใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีชุดแต่งนะตอนนี้นะครับผม แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับแต่งหน้าตารูปลักษณ์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก่อนอื่นนะฮะบอกราคาค่าตัวคันนี้ก่อนนะครับอยู่ที่ 1,196,000 บาทนะครับผมของปี 2025 นะครับผมนี่มากับหน้าใหม่ๆหล่อๆแบบนี้นี่มันยังไม่พอเดี๋ยวจะพาไปดูนะมันแต่งมาแล้วมันจะหล่อได้ขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไปกันเลยครับผมนะฮะสำหรับที่อยู่ด้านหน้าของเราอย่างที่บอกเลย mu-x Active นะฮะ 2025 ใหม่ล่าสุดครับผมคันนี้สีขาวมุกครับราคาค่าตัว 1,196,000 บาทครับผม มากับด้านหน้าหล่อๆแบบนี้นะฮะโฉมใหม่ล่าสุดครับ mu-x Active ต้องบอกว่าดีไซน์นะฮะมาใหม่เนี่ยหล่อจริงๆนะครับทันสมัยนะครับเรียบหรูนะฮะแล้วก็ดูสปอร์ตนะครับผมในราคาล้านต้นเนี่ยถือว่าให้มากับรูปลักษณ์หน้าตาที่ดีมากๆนะครับผมเริ่มตั้งแต่ตัวกระจังหน้าเลยนะฮะนี่ในส่วนตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบ black grille นะฮะสีดำ black grille นะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวเส้นคาบ2เส้นนะเอกลักษณ์ของ isuzu แบบนี้นะเป็นสีเทานะครับผมเป็นออกสีเทาๆดำๆนะครับผมแต่ละสีเนี่ยต้องบอกว่าไม่เหมือนกันนะตั้งแต่ตัว Active Elegant หรือว่า Ultimate รวมไปถึง rs ครับผม สีต่างกันนะครับผม มาด้านล่างครับผม ในส่วนของตัว Active เนี่ยต้องบอกว่าตัว bumper นะฮะหรือว่าตัวกันชนด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านนะจะต่างกว่าเพื่อนนะจะต่างจากเพื่อนนะครับผมต่างจาก Elegant ต่างจาก Ultimate และก็ต่างจาก rs ครับผมเพราะว่าแต่ละตัวโทนสีมันก็จะมีความต่างกันนั่นเองครับผมตัว Active นะฮะจะให้มาประมาณนี้เลยนะสำหรับด้านหน้านะครับผม และที่บอกไปก่อนเลยนะด้านหน้าเนี่ยจริงๆมันมีการเปลี่ยนนะสำหรับคันนี้มันแต่งมาแล้วคืออะไรนะ คืออะไร <laughs> ดูไม่ออกใช่ไหมในส่วนของตัวนี้ครับ ไฟตัดหมอกครับเดิมๆนะครับตัว mu-x Active ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับวันนี้จับเปลี่ยนมาให้นะครับเป็นไฟตัดหมอกแบบตัวท็อปเลยนะครับผมเบิกศูนย์ของโรงงานเลยนะครับผมให้มาคุณภาพใช้งานดีมากๆนะครับผม ตัวนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับเราก็เพิ่มในส่วนตัวไฟตัดหมอกเข้ามานะฮะแล้วก็ นี่มีช่อง air curtain นะครับมีช่อง air curtain เหมือนกับรุ่นพี่ทุกตัวนะครับในเรื่องของ หลักอากาศพลศาสตร์นะครับผมในการขับขี่ด้วยความเร็วการรีดอากาศการระบายอากาศก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะ ในส่วนด้านหน้าครับประมาณนี้เลยไฟหน้ารมดำนะครับ Active โทนมันออกโทนดำนะออกโทนตัดดำนะครับทรงออกโทนเป็นดำด้านนะครับออกแนวรถสปอร์ตรถซิ่งอยู่แล้วนะครับจริงๆเนี่ยมันแต่งตกแต่งมาไม่ค่อยเยอะมันก็หล่อแล้วนะ จริงๆตัวรถผมมองว่า 2025 เนี่ยแต่งแค่แม็กอย่างเดียวค่อนข้างที่จะหล่อเลยนะแต่ว่าคันนี้มันแต่งมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนตัวด้านข้างเลยนะครับ จุดที่แต่งมาเพิ่มเติมนะฮะคันนี้นะฮะมาพร้อมกับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้เป็น PE 37 ก้านยกนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มาพร้อมกับยางนะฮะตัว 255 60 R18 นะครับผมก็เป็นยางไซส์ SUV แหละนะครับ ตัวนี้ให้มาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ รถทรงเดิมๆนะครับไม่ได้โหลดนะฮะไม่ได้จัดทรงนะครับผมให้ดูทรงมาตรฐานของตัวรถนะ เปลี่ยนแค่แม็กขอบ18นะครับผม เปลี่ยนแค่แม็กขอบ18ตัวรถจะดูเปลี่ยนไปเลยนะครับผมมองว่าแค่เปลี่ยนแม็กอย่างเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะครับให้มาค่อนข้างหล่อเลยนะ ในการเปลี่ยนแบบนี้ครับเราไม่ได้ไปใส่ในส่วนของตัวชุดโช้คชุดโหลดเนี่ยมันก็จะได้อารมณ์การขับ feel เดิมๆนะครับความนุ่มนะครับผม ในเรื่องของความนุ่มที่เหมือนเดิมนะมาตรฐานใช้งานดีนะครับผมแต่ว่ารูปทรงหน้าตามันเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะจะได้ในเรื่องของความหล่อเพิ่มเข้ามานะครับผมและถัดเข้าไปด้านบนครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัว wrap สติ๊กเกอร์หลังคาดำครึ่งคันนะครับ นะฮะ เหมือนรถสปอร์ตเลย นะครับ ในราคา1.1 ล้านครับแต่งมาแบบนี้นะครับผมไม่อยากจะเชื่อว่า1.1 ล้านนะ Active โฉมนี้ต้องบอกว่าหล่อหล่อจริงแต่งแค่นิดเดียวมันก็หล่อแล้วนะครับผม ล้อแม็กยางทรงเดิมนะไม่มีการโหลดแล้วก็เพิ่มกับตัว wrap หลังคาสีดำครึ่งคันแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยนะฮะจดทะเบียนเป็น2สีเป็นขาวดำให้กับลูกค้าด้วยนะลูกค้าไม่ต้องไปจดเองนะครับผมก็ในเรื่องของความสะดวกสบายแหละนะครับใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับมาพร้อมกับเบ้ามือจับครอบมือจับนะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับแซมด้วยตัวอักษร MU-X นะครับทั้ง4ประตูนะครับให้กับคุณลูกค้าแบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดนึงครับ สำหรับด้านท้ายคันนี้นะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็เป็นด้านท้ายเดิมๆครับผม ตั้งแต่รุ่น rs นะฮะลงมานะฮะจนถึงรุ่น Active เนี่ยด้านท้ายมันเหมือนกันนะครับต่อให้ไม่แต่งเติมอะไรมันก็หล่อเหมือนเดิมนะครับผม ทั้งตัวสปอยเลอร์นะครับผมค่าท้ายนะครับไฟท้ายและก็ด้านล่างครับผมก็เหมือนกันนะครับผมแต่มันจะต่างกันอยู่นิดนึงก็คือในส่วนของตัว diffuser ตรงนี้ครับจริงๆ diffuser เนี่ยทุกรุ่นจะเหมือนกันหมดนะครับจะมีเหมือนกันแต่มันจะต่างที่โทนสีของแต่ละตัวนั่นเอง Active เป็นสีดำด้านเห็นไหมมันจะเป็นสีแบบนี้นะ Active นะ แต่ Elegant เนี่ยนะฮะมันจะเป็นสีดำเงาจะคล้ายๆกับ Ultimate Elegant Ultimate สีเดียวกัน แล้วก็มันจะต่างจากเพื่อนเลยก็คือตัว RS RS เนี่ยมันจะเด่นเข้ามาเพราะว่าในโทนเฉดของสีเนี่ยมันจะเป็นสีแบบ เป็นสีเงินแบบ magnetic เป็นสีเงินแบบ magnetic นะครับสีมันก็จะเด่นมากกว่าเวลาเรามองไกลๆเนี่ยมันจะเห็นช่อง diffuser ได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับผม และอีกอย่างครับคันนี้เพิ่มเซ็นเซอร์ท้ายมานะครับเพิ่มเซ็นเซอร์ท้ายมาให้มา 4 จุดนะครับให้มา 4 จุด ซึ่งเดิมๆ Active ไม่ได้มีเซ็นเซอร์นะครับให้กับคุณลูกค้านี่ด้านท้ายก็มีให้ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตัวฝาท้ายนิดนึงนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แบบเดิมๆนะครับผมเดิมๆจากโรงงานของ Active ครับผมโช้คก็เป็นโช้คแบบไฮดรอลิกนะครับ ยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนตัวรุ่น Elegant นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนอยากเปลี่ยนก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับเพิ่มเติมจากโปรโมชั่นของผมได้เลยนะครับ แต่คันนี้นะฮะลูกค้าต้องการแบบเดิมๆนะเน้นใช้งานแบบเดิมๆก็จะได้ในเรื่องของความทนนั่นเองครับ ในเรื่องของความทนนะครับการ maintenance ต่างๆการ service มันก็จะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับผมจริงๆแล้วเดิมๆผมก็บอกว่ามันไม่ได้หนักนะ ค่อนข้างที่จะเบาเลย save แรงเราค่อนข้างเยอะครับไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะเลยนะครับเพราะว่าอย่างตัวโช้คเนี่ยมันก็คอย support แรงเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับผม มากับไฟท้ายครับนะไฟท้ายหล่อๆแบบนี้นะฮะรมดำมาให้แล้วนะครับผม ดีไซน์เป็นแบบ Dynamic Base ครับผมพร้อมกับตัวเส้นไฟแบบ Amber Line นะฮะก็คือไฟตรงนี้นี่เองครับนี่มันจะไล่ มาจนถึงกับตัวคาดเอวด้านท้ายเนี่ยนะฮะแต่แค่มันอาจจะเป็นการชนนะการโอบเฉยๆนะมันโอบทั้งสองฝั่งเนี่ยครับมันจะโอบเข้ามารัดกับตัว คาดท้ายตรงนี้ไว้นะครับตัวนี้ไม่มีไฟนะครับตัวนี้ไม่มีไฟนะฮะมันก็จะเป็นเอกลักษณ์แหละมันอาจจะไม่ได้เส้นยาวแบบคาดตรงเลยแต่มันก็จะได้ในเรื่องของอารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเวลาที่เราเปิดไฟหรี่นะครับไฟเบรกอะไรต่างๆนานามันสวยนะผมมองว่าสวยดีนะครับผมสำหรับรุ่นที่ออกมานะครับในรุ่นของตัว MU-X 2025 นั่นเองครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่าภายในมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ นี่ มาแล้วเสียง alarm นะ <laughs> เดี๋ยวเฉลยว่าคืออะไร นะครับเปิดเข้ามาด้านในครับผม มาแล้วเบาะหนังครับ เปลี่ยนเบาะหนังนะครับผมให้เรียบร้อยเบาะหนังเนี่ยจัดโปรโมชั่นนะลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกได้นะครับเลือกได้ตามความต้องการนะครับอยากได้ เบาะสีอะไรได้สีอะไรนะฮะสามารถที่จะเลือกได้เลย นะครับผมสามารถที่จะเลือกได้เลยอยากแบบไหนก็บอกได้ครับผมนี่ ในส่วนตัวเบาะนะแล้วก็มีพรม 6D ครับพรม 6D ก็เลือกสีเลือกลายได้เช่นกันครับผมเลือกสีเลือกได้นะฮะอยากเอาแบบไหนเลือกได้เลยและอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะฮะเปลี่ยนในส่วนของตัว push start เข้ามาให้เรียบร้อยครับผม จากเดิมๆครับผมเราจะมีในส่วนของตัวอุดของตัว รีโมทเดิมกุญแจเดิมนะฮะในช่องกุญแจเดิมเนี่ยเราอุดไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเปลี่ยนมาในส่วนของตำแหน่งของตัวรุ่นท็อปก็คือ mark รุ่นเดิมจากโรงงานนั่นแหละนะครับใส่ตำแหน่งเดียวกันนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยครับหน้าจอเดิมนะฮะหน้าจอเดิมนะครับเพราะว่าตัวนี้หน้าจอใหม่นะครับเปลี่ยนมาเป็นไซส์ขนาด 8 นิ้วนะฮะลูกเล่นได้ค่อนข้างเยอะครับ Android Auto เป็น CarPlay เป็นแบบ wireless ด้วยนะครับผมนี่ไม่ต้องเสียบสายก็สามารถเล่น Android Auto กับ Apple CarPlay ได้แล้วนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังนิดนึงครับ นี่ ออกโทนดุฮะคันที่มาเนี่ยก็คือดำได้ดำนะ ที่ติดมากับคันนี้ ที่เปลี่ยนมาใส่คันนี้นะฮะเป็นแบบดำได้ดำนั่นเองครับในส่วนของตัว เบาะแล้วก็สีได้นะฮะ เรียบร้อยครับผมหลักๆจะมีการเปลี่ยนอยู่ประมาณนี้เกิดว่าคุณลูกค้าสนใจยังไงก็สามารถที่จะสอบถามได้ครับผม นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมโปรโมชั่นแล้วกันนะครับผมนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้นะฮะแต่งมาแล้วแบบนี้ลูกค้าชอบหรือเปล่านะครับจับเปลี่ยนแม็กนะครับผมเปลี่ยนเบาะหนังและสติ๊กเกอร์หลังคานะครับไฟตัดหมอกและอุปกรณ์เพิ่มเติมต่างๆ นานามากมายนะครับและนอกจากตรงนี้เรายังมีอุปกรณ์ตกแต่งพื้นฐานให้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลายรายการชอบหรือเปล่าครับผมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะส่วนท่านไหนที่สนใจนะครับแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากได้ส่วนไหนเพิ่มเติมจากตรงนี้นะครับสามารถที่จะพูดคุยหรือแจ้งผมได้นะครับทักแชททัก inbox ได้แต่ก่อนอื่นผมขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยออกรถนะฮะเอาแต่งตามนี้เลยนะได้อุปกรณ์ตามที่ผมพาไปดูนะครับของแต่งตามที่ผมพาไปดูเมื่อกี้เลยนะครับที่ 148,000 บาทเท่านั้นนะครับผมออกรถที่ 148,000 บาทจบเลยนะครับเงินจองเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับผม เงินจองเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับและก็สำหรับในเรื่องของการผ่อนเนี่ยดาวตาม rate ที่ผมแจ้งไปนะครับผ่อนเดือนละ 16,100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ยังไม่รวมในส่วนของตัวประกันวงเงินสินเชื่อนะครับหรือว่าตัวประกัน PA ลูกค้าสามารถที่จะแจ้งได้ครับว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ถ้าเกิดทำก็อาจจะเพิ่มเติมจากในส่วนของตัวค่างวดผมไปสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับผมกองทัพวันนี้มีฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับแต่งแบบนี้นะครับทักหาผมหรือโทรหาผมโดยตรงได้เลย หรือถ้าเกิดสะดวก add ไลน์เข้ามาคุยกับผมได้เลยนะครับเซลล์กองทัพ isuzu สยามซิตี้สาขาสำโรงสวัสดีครับ